ตูดูดุง And change just for a day. And I know that she ร้องไงวะเนี่ย Cause you're not a boy, cause I'm not a boy. And you don't understand. สวัสดีค่ะทุกคน งั้นแหละ ลองสวดเพลงรักให้ฟังหน่อย เอ่อ เพราะฉันคิดว่าเพลงรัก ที่มอบให้เธอนั้น มันควรจะมีได้แค่เพลงเดียวเท่านั้นพอ จมูกใหญ่จังค่ะ อันนี้บูลลี่ป่ะคะ Don't bullying my nose. Block. Stop bullying. ตาเคลิ้ม พี่โจร้องเพลงที่คิด พี่โจคิดว่ายากที่สุดหน่อย เพลงไหนที่คิดว่ายากเราเลือกที่จะไม่ร้องเลยดีกว่า จะนอนแล้วเหรอคะสี่ทุ่มเอง พี่โจตาดูง่วงๆนะคะ พี่ตาง่วงตลอดลูก ทำจมูกไม่ทำ สวยสะดุดระวังล้มแรงนะคะ พี่โจลงกีฬาอะไรบ้างยังไม่ทราบเลยค่ะ รอค่ะ รอโค้ดฟรีไม่อืม โค้ดฟรีคือรักผู้หญิงคนนี้ได้ตลอดชีวิต เมื่อจะ comeback มีผลต่อชีวิตไม่ทราบ ชอบปากพี่โจหมายถึงชอบตอนนี้หรือว่าชอบตอนไหน Love Summer ทุกคนชอบ Love Summer ไหม Love Summer เกลียดจังหน้าร้อนมีแต่คนใจร้ายจะบ้าตายเจอแต่คนน่าเบื่อทำใจยังไงยังไม่พอสักจำร้อนจะร้ายเป็นเหงื่อแต่หน้าร้อนไม่จำเป็นต้องร้าย It's so fine แค่มีเธอข้างกันให้ความร้อนละลายใจเธอกับฉัน And a hot summer. You guys love it. I love it so much.
ดู teaser ATLAS ยังดูแล้วอู้อ้าวอ้าวใครจะไปโทนจะไปโทนใช่ปะวะ เฮ้ย teaser มาถึงท่อนไหนวะเอ้ยมีท่อนนี้แน่นอน สำหรับใครที่จะไปนอนนะคะ Good night baby ฝันดี ฝันดี ใครอะเอาดีๆพอพอดูตัวเองในในจอแล้วก็ใครอะ พี่โจคิดว่าสีไหนจะชนะคะ เราจะไม่พูดกันเรื่องนี้นะคะ ในโอลิมป๊อปเราไปเจอกันหน้างานเลยดีกว่า คือสีส้มอ่ะมันก็ไม่อยากจะพูดเยอะ 안녕하세요. 제 이름은 조린입니다. 반갑습니다. 네. 감사해요 to coming to watch my uh, live video. โปรไฟล์ TikTok เปลี่ยนเกือบจำไม่ได้ค่ะ <laughs> คนเรามันก็ต้องเปลี่ยนแปลงแล้วก็โตขึ้นเนาะเอาจริงๆไม่ใช่อะไรหรอกเหตุผลที่เปลี่ยนอยากรู้ไหม เพราะว่าหลังๆลงคลิปร้องเพลงเยอะ แล้วก็พอแบบกดเข้าไปในแผ่นเสียงมันดูเหมือนแบบแผ่นเสียงปลอมอะเพราะว่าหน้าดิสมันไม่น่าเชื่อถือฉันก็เลยเปลี่ยนนิดนึง เดี๋ยวนี้เขาอินเตอร์ Yeah, of course we have to pack black practice my English. Yes, because uh, all of you knows that I'm not great at English. I'm not good at English, so I have to practice. Yes, of course. เพลงใหม่วง Prox Prox ไม่ได้ฟังฮะ 안녕하세요 จะมาลาวอีกเมื่อไหร่อีนี้ไม่ทราบเลยฮะ ฟันขาวมากใช้แชมพูยี่ห้ออะไรคะ น้ำเปล่าค่ะ ใช้น้ำเปล่าสระผมอยู่ ถึงว่า ทำไมหน้าตลกจังคะ บูลลี่ block Why you so bullying ทำไมอ่ะ ทุกคนชอบบอกว่าให้ทำตาโตๆนี่ไง ก็ตาโตสมใจ ตาโตปากเล็กจมูกหน่อย ตั้งแต่ โฟร์อีฟ มีเพลงที่หนึ่ง เพลงไหนร้องยากสุด เอาจริงป่ะ โฟร์อีฟร้องยากหมดแหละ แต่ก็คงไม่ยากสำหรับอาอาย สรุปคุยอะไรกับพันตอนกินซูชิ um I can't remember at all ตาโตๆจะมองเห็นความสวยของฟอร์อายบล็อกอีกคนหนึ่งบล็อก หน้านี้จมูกไม่หน่อยนะเต็ง อุ้ยรูจมูก <laughs> เอาไว้หายใจไง เนี่ย รูจมูกใหญ่ขนจมูกก็จะเยอะเอาไว้กองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ปะวะ เรียกงั้นปะ Nobody knows ขอถามความรู้สึกตอนรู้ว่าหน้ากากผีเสื้อดอกไม้คือใครเหรอ ตกใจแบบ โห ตกใจเลยอะ ชีวิตนี้ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยแบบตกใจอะ Like that. อยากเห็นพี่โจย้อมผมสีชมพูพัก อยู่จะรับผิดชอบสภาพผมเหรอ อยู่จะรับผิดชอบสภาพผมไอไหม No I have to protect my hair นะ <laughs> คิดถึงพี่โจผมน้ำเงิน คิดถึงโจผมน้ำเงินเหมือนกัน แต่ว่าเราต้องพักเนาะ ลืมหน้าจริงๆแล้วเหรอ เอาดีๆหนูพอใจในหน้าหนูที่เป็นแบบนี้ คิดถึงโจตอนเล็กๆ ทำไม My eye so big นะ My eye so big and I look so gorgeous นะ Why you don't like it พี่แจ๊บสวัสดีค่ะ ทุกคนอย่าลืมไปฟังด้วยนะคะ เพลงของ เอ่อ พี่ๆ The Rich Man Toy นะคะ กับ โจริญ โฟร์อีฟ นะคะ เอลสอาดยิ่งกว่าใคร โอ้ อย่าลืมไปฟังนะคะ I'm gonna rise it to the top I'm all shot คือจอนาการที่จะไม่มองต่างๆไม่ตอบ สามคำกับปีนี้ ปีหน้ายัง พี่ว่านสวัสดีค่ะ See you tomorrow นะคะลุงว่าน พี่ว่านสวัสดีค่ะ See you tomorrow นะคะทุกคน ทุกคนคะพรุ่งนี้อย่าลืมเข้าไปดูไลฟ์ด้วยนะคะ โฟร์ อีฟ มีไลฟ์นะคะ มีเพื่อนเมื่อพร้อมนะคะ เอาจริงๆนึกว่าเป็นรายการแฉเพื่อนอุตส่าห์ list ไปแล้วนะคะ ว่าแบบเออ เราจะพูดอะไรได้บ้าง อ๋อ ไม่ใช่นะคะ เราจะไปไลฟ์คุยกันคุกคิกคุกแคกนะคะ ตาโตตั้งแต่เกิดเลยไหมคะ ตาโตตั้งแต่เมื่อกี้ค่ะ อย่าหายใจแรงค่ะ หลังคาบ้านหนูจะปลิว Stop bullying Stop bullying my nose นะคะ Stop it นะคะ My nose gonna cry นะคะ เผาได้เต็มข้อเลยลุงโจไม่สาระอยู่แล้ว บ้า หนูพูดถึงพี่ได้ไหมล่ะเอางี้ดีกว่า ล้อเล่น เลิฟเลิฟจมูกส่งตา ตาส่งปากมาก แน่นอน ส่งกันหมด ส่งไปไหนก็ไม่รู้ ได้ดิวะ <laughs> เธอไลฟ์กับใครคะ เราดูไลฟ์กับแฟน คนเราอยู่คนเดียวได้โกโก้ <laughs> จนวาเลนไทน์แล้วเนาะ คนเขาก็อยู่กับแฟนนะเนาะ ส่วนใหญ่เนาะ <laughs> อยู่คนเดียวบ้างค่ะ พี่โจตัวปลอมเหรอคะ <laughs> มีหน่วยงานไหนเข้าช่วยเหลือคนดูยัง แฟนคือไมค์อะไร พี่โจแฟนหนูน่ารักมาก Excuse me. Leave me alone. Goodbye.
พี่โจหนูเป็นอีสุกอีใสทำไงดี หนูลูกทำไมไม่ฉีดวัคซีน ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าเป็นแล้วก็ประคองอาการมันจะเป็นแค่ครั้งเดียวในชีวิตนะลูกก็เดี๋ยวก็หาย ไลฟ์ที่ไหนครับ Instagram Instagram you know พี่โจลดน้ำตาลหนึ่งวัน No actually before I live I ate chocolate Dubai a lot a lot I'm gonna fat วาเลนไทน์นี้เดี๋ยวเราไปหาที่กันหอมนะ แต่โปรไฟล์ TikTok อันใหม่เอาจริงป่ะ ไม่เคยมีโปรไฟล์อันไหนเหมือนตัวจริงเลย ถึงแม้จะลงรูปที่ไม่เคยลงเอาไปตั้งเป็นโปรไฟล์ก็ไม่เหมือนอยู่ดี อันนี้คือคนขาดน้ำตาลปะ No อันนี้คือเทคน้ำตาลเยอะเกินไป อีฉันต้องหยุดเพราะตอนนี้ฉันคึกมาก ฉันคึกแบบสุดๆไปเลย ฉันรู้สึกฉันกินน้ำตาลเยอะเกิน ฉันนอนไม่หลับแล้วตอนนี้ วันไทน์นี้ขอคนเก่าคืนดีดีไหมคะ It's new year new you นะลูก คนเก่าเขา have new girlfriend ไปแล้วหรือเปล่า You have to move on นะ Find another one find another guy ที่ดีกว่าเดิมนะลูก อืมนอนกี่โมงไม่ทราบ เอาจริงแล้วปวดท้องแล้วอะกินช็อกโกแลตไปเยอะมากเลยอะเอาจริงๆพอมันแบบอยู่ในช่วงฮอร์โมนไหลเวียนแล้วเนาะมันก็เลยแบบ <sighs> Cry morning eat a lot all day นะ and sleep so late นะ and woke up so late too นะ And so sad and so fun and so sleepy หนูเพิ่งดูธี่หยดมาภาพยังติดตา ภาพยังไม่ติดตาเท่าพี่เลยค่ะ แปลกๆ พี่หล่อสู้พี่ณเดชน์ได้หรือไม่อเจ้า แอบชอบเพื่อนทำไงทำใจลูก หรือไม่ก็บอกไปเลย เรามันซาดิสอยู่แล้ว กีฬาสีสู้ๆนะ เชียร์โจเชียร์โจโจ ถอดสมองไปเลยวันนั้นอะอีสันเล่นกีฬาไม่เก่ง แต่อีสันจะทำเพื่อทุกคนนะคะ การดูกีฬาที่สนุกคือกีฬาที่ทุกคนจริงจังดังนั้น อีสันจะ fighting แต่อยู่ทีมเดียวกับออม Oh my god Oh my god เอ่อพี่โจลงทุกเกมเลยปะแบ่งคนอื่นเล่นบ้าง กีฬาเยอะมาก กีฬาเยอะมาก เกมหนึ่งแบ่งกันเล่น เกมหนึ่งแบ่งกันเล่นสักสิบคน What time ตอนนี้นะคะ สี่ทุ่มสี่สิบสอง หลายคนก็จะไปนอนแล้ว ใครเนี่ย แอนโทนี อันยอง อันยอง แอนโทนี จำพี่ได้หรือเปล่า พอดีพี่ไปอัปเกรดความสวยมา เดี๋ยวเราก็จะไปแหละ เพราะว่ามันก็ดึก พี่แซน อุ๊ย ฉันมีประสบการณ์กับการชวนเพื่อนๆ พี่ๆ จี เอ็ม เอ็ม ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง เพราะว่าคนจะกรูเข้ามาแบบมหาศาลเกินไป เราคุยกัน สองพัน คนนั่นแหละ I happy นะ I happy you happy that's okay โอเค โอเค แล้วช่วงนี้นะคะ มันก็ใกล้จะถึงวัน Valentine's Day แล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกรักคู่รักทุกคู่นะคะ มีความสุขกับความรักมากๆนะคะ ส่วนใครที่ไม่มีคู่ไม่เป็นไรนะคะ มันก็แค่วันเดียว เชื่อสิประชากรคนโสดมันเยอะกว่าประชากรคนมีคู่อยู่แล้ว เราเป็นคนส่วนใหญ่ มันก็แค่วันเดียวเท่านั้นแหละ That's <laughs> not okay. That's okay, baby. It's just one day. Okay, only twenty-four hours. And it's next day, okay? อืม ฟิลเตอร์ เปลี่ยนก็ได้ ฉันไม่มีฟิลเตอร์ดีๆเลย มันไม่เปลี่ยนให้อะ นี่ไหม I'm okay but not okay. I'm fine. แน่ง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  I'm back. My original filter. ขอแบบคนปกติ อันนี้ไม่ปกติตรงไหนคะ ตาโตโดยไม่ต้องทำ ปากใหญ่ with no filler you know พูดภาษาจีนหน่อยได้ไหม你好我叫周玲。呃，今天我呃吃饭 a lot。我我有小猫叫บ๊อบบ๊อบ。呃嗯呃บ๊อบ不说พูดนี่วะบ๊อบ不呃บ๊อบ不บ๊อบ不喜欢我。ありがとうございます。ありがとうございます。ขอกำลังใจแข่งจีนหน่อยได้ไหมคะ Fighting Fight you can do this นะ Fighting เออเก่งภาษาจีนว่าอะไรวะ你很你很好เธอดีมากอะไรวะ你 fighting 加油加油加油ภาษาอะไรวะ加油อ๋อคุณจัง加油คืออ่านไม่ออก หนูอ่านตัวจริงไม่ออก เขียนจูอินพินอินให้ได้ไหม คืออ่านตัวจีนไม่ออก กึดเติงเนอกึดเติงเจ้า หนูอายุสิบสามสามารถเรียกพวกพี่ว่าป้าได้ไหม อ๋อเจ๊หรอเจ๊หรอเฮ้ย หัวหน้าหมู่เหรอ หัวหน้าหมู่มาดูป้า ผมอายุสิบเอ็ดเรียกว่ายายได้บอ อยากอายุเกินสิบเอ็ดไหมลูก ดังนั้นอย่าทำแบบนี้ เราเล่นอยากเล่นอะไรก็เล่นไปเถอะ ฮาว ตอนนี้กำลังจะสี่ทุ่มห้าสิบ เราจะต้องแยกย้ายกันแล้ว อืม no filter ไปเลย อืม หน้าสด อือหือฉันไม่ชอบ ฉันรู้สึกว่าฉันไม่กล้าแสดงออก ฉันชอบหน้านี้มากกว่า I love this. Okay.
ไปทุกคนถือว่ามาคุยกันหอมปากหอมคอนะคะ เพราะว่า คิดถึงเหมือนกัน แล้วเจอกันวันอื่นจะมาไลฟ์เล่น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 อีก 再见。再见。拜。再见，见面，你们好。拜拜，ฝันดี Good night, see you. Bye bye. บ๊ายบายนะคะทุกคน นอนฝันดีนะคะ。